ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เจ้าตัวโปรแกรมข้อสอบ O-NET นะครับของเรานะครับ ขั้นตอนการติดตั้งตัวโปรแกรมข้อสอบ O-NET เนี่ยครับมีข้อสำคัญนิดนึงนะครับที่เราต้องจำไว้นะครับก็คือเราจะต้องทำการติดตั้งตัวโปรแกรมเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัว AppServ ก่อน ถ้าไม่ติดตั้งตัวโปรแกรมเว็บเซิร์ฟเวอร์ AppServ ก่อนนะครับมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเครื่องนี้นะครับก็คือติดตั้งตัวโปรแกรม AppServ แล้วนะครับง่ายๆนะครับก็คือเข้าไปที่ตัวโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Chrome นะครับ Mozilla Firefox นะครับแล้วก็ตัว มีอะไรบ้างมีตัว Chrome Firefox Opera หรือตัว Microsoft Edge นะครับเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตัวHTTP นะครับ localhost นะครับสำคัญนะครับ HTTP อย่ามี S นะครับแล้วก็พิมพ์ localhost นะครับถ้าขึ้นหน้าต่างหรือหน้าจอแบบนี้นะครับหมายความว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับพร้อมนะครับติดตั้งตัวโปรแกรมจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์ AppServ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่กระบวนการติดตั้งตัวโปรแกรม ข้อสอบ O-NET นะครับหลังจากนี้ได้ทันทีนะครับวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรมข้อสอบ O-NET นะครับก็ ยังจำได้ใช่ไหมครับในตอนที่เราได้ชุดโปรแกรมมานะครับมันจะเป็นตัว ไฟล์ zip หรือไฟล์ RAR หลังจากที่เราแตกไฟล์เรียบร้อยจะได้โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อเดียวกับเจ้าตัว โปรแกรมที่มันถูกบีบอัดมานะครับในตัวอย่างนี้มันชื่อตัวโปรแกรมตัว PPQuiz นะครับผม double click เข้าไปนะครับถ้าจำกันได้นะครับในขั้นตอนการติดตั้งตัวโปรแกรม AppServ นะครับเราคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์แรกนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับเรียบร้อยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับในส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนการติดตั้งตัวโปรแกรม ข้อสอบ O-NET นะครับให้นะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่2นะครับโฟลเดอร์ที่2นะครับเพราะโฟลเดอร์แรกเราเคยทำผ่านมาแล้วนะครับต่อไปเป็นโฟลเดอร์ที่ 2 ชื่อโปรแกรม PPQuiz นะครับ double click เข้าไปที่โปรแกรม PPQuiz นะครับเราจะพบกับ2โฟลเดอร์และ1ไฟล์2โฟลเดอร์แรก2โฟลเดอร์บนไม่ต้องสนใจนะครับให้สังเกตที่นะครับไฟล์ตัวนี้ที่ชื่อว่า PPQuiz นะครับ Web App 1.0.0 นะครับ installation นะครับ จริงๆมันคือ bat file นะครับวิธีการนะครับง่ายครับก็คือ double click นะครับที่ตัวนี้เลยนะครับ double click เลยนะครับผมจะเริ่ม double click เลยนะครับ double click นะครับพอ double click ปุ๊บเจอหน้าต่างหรือเจ้าตัวหน้าจอคล้ายๆ DOS นะครับสีดำๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ง่ายๆครับกด yes อย่างเดียวครับมันถามอะไรมาตอบตกลงคือตัว y อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มันถามว่าต้องการติดตั้งใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมผมตอบ y กด y บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วครับกด y หลังจากนั้นเนี่ยก็คือต้องการติดตั้งตัวโปรแกรม จริงๆใช่ไหมกด y อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็คือกด y เหมือนกันนะครับ สรุปนะครับ หน้าจอสีดำเนี่ยตอนนี้กด Y มา 2 ครั้งนะ ครั้งต่อไปก็กด Y อีก มันถามอะไรมากด yes อย่างเดียวครับ รอสักครู่ ตอนนี้มันบอกว่าติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้ว Congratulations นะครับ Please press any key to continue กดปุ่มใดๆก็ได้นะครับ บนแป้นพิมพ์เราเพื่อที่จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เสร็จแล้วนะ กดปุ่มไหนก็ได้ จะปุ่ม Y ปุ่ม A ปุ่มอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมกด Y แล้วกัน ตอนนี้จบครับ ติดตั้งตัวโปรแกรมข้อสอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ติดตั้งตัวโปรแกรมข้อสอบ O-NET เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะทดสอบนะครับว่ามันติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จริงหรือเปล่านะครับ ติดตั้งแล้วจริงหรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับก็คือนะครับ เข้าไปที่ ตัวโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง http localhost ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราเคยมีอยู่ อย่าลืมนะ ต้องไม่มีตัว s ตรงนี้นะ httpe http ห้ามมี s ตัวนี้เด็ดขาดนะ ห้ามมีนะครับ พอเป็น localhost ปุ๊บ พิมพ์ ppquiz ppquiz นะครับ ppquiz นะครับ จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ ppquiz เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด นะครับ localhost ppquiz ปุ๊บ กด enter นะครับ อย่าลืมนะครับ ppquiz ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด และตรงนี้มี slash 1อันด้วยนะ มี slash นะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ กด enter ครับ step ที่1นะครับ ก็เลือกโปรแกรมนะครับ ที่จะทำการติดตั้ง ในที่นี้เนี่ยนะครับ ให้เลือกตัวประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ จากตัวอย่างเลือกประถมศึกษาปีที่ 6 ปุ๊บกดบันทึกข้อมูล ต่อไปเลือกโรงเรียนนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยเป็น โรงเรียนตชดในสังกัดกองกำกับการตชดที่ 23 นะครับ ก็จะมีโรงเรียนตาม list อยู่ในกองกำกับการนี้นะครับ นี้ผมเลือกเป็นโรงเรียนอะไรดี บ้านนาสามัคคีแล้วกันนะครับ เลือกโรงเรียนให้ถูกนะครับ แล้วกดบันทึกข้อมูล เรียบร้อยครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอที่พร้อมนะที่จะใช้งานนะครับ ในการที่จะให้น้องๆนักเรียนนะครับ หรือผู้สนใจนะครับทำแบบทดสอบนะครับ หรือทำข้อสอบเก่าของตัวข้อสอบ O-NET ย้อนหลังได้นะครับ ประกอบไปด้วย 4 วิชา มีคณิต วิทย์ อังกฤษ ภาษาไทย แต่ละวิชาก็จะมีปีนะครับ พศของการสอบ O-NET แยกย่อยออกไป จากตัวอย่างผมยกตัวอย่างผมกดที่คณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมีปี จากตัวอย่างนี้ก็จะมีปี 65 64 63 นะครับ สนใจอยากทำปีไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ เอาเมาส์คลิกเข้าไปที่ปีนั้นๆ วิชาไหนก็เลือกที่วิชานั้นๆนะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ก็จะมีปีนะครับ ตามนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ภาษาไทยนะครับ รวมทั้งวิชาภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกันนะครับ นี่วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีปี ตามที่เห็นนะครับ ส่วนภาษาไทยก็จะเหมือนกันนะครับ สนใจอยากทำข้อสอบวิชาไหนนะครับ เลือกวิชานั้น สนใจทำปีพศไหน เลือกปีพศนั้นนะครับ